จะมาแชร์ประสบการณ์ให้ฟัง แล้วก็เรื่องที่จะเล่าต่อไปนี้เนี่ยถือว่าเป็นความคิดส่วนตัวแชร์ไว้เผื่อว่าคนที่กำลังจะตัดสินใจซื้อโทรศัพท์นะครับผมก็จะเอาไปเป็นข้อมูลประกอบคือไม่ได้บอกนะว่าจะเหมาะทุกคนคืออันเนี้ยเอาเป็นว่าทำไมผมจึงตัดสินใจซื้อ iPhone แทนที่จะใช้ Android ทั้งที่ใช้ Android มาแล้วประมาณ สาม สี่ สี่ เครื่องโดยประมาณนะอาจจะเกือบสิบปีแล้วมั้งโอเคเดี๋ยวจะเล่าย้อนไปเลยว่าทำไมถึงสวิตช์จาก iPhone มาเป็น Android เมื่อสักประมาณเกือบสิบปีแล้วนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดผมน่าจะใช้เอ่อมี แอล จี นะ แอล จี น่าจะใช้อยู่สองรุ่นนะครับผมแล้วก็ จากนั้นก็โดดมาเป็น Xiaomi สองรุ่นนะครับผมอ๋อเดี๋ยวนี้มันจะมีอีกอันนึงดิที่มันยี่ห้อแบบจีนๆเหมือนที่อะไรนะที่มันแบบโดนแบนไปเนี่ยนะก่อน Xiaomi อ่ะเดี๋ยวนะ แอล จี แล้วก็ไปอะไรวะโอเคใครใครใครนึกออกพิมพ์มาด้วยนะ <laughs> นะครับผมโอเคครับสวัสดีครับคุณมินครับผมอ่ะ คือ ผมใช้ แอล จี มาสองรุ่น นะครับผมแล้วก็เดินทางมาใช้อะไรวะอ๋อรู้แล้ว ไอ้นี่หัวเว่ยอ่าหัวเว่ยเสร็จปุ๊บถ้าผมจำไม่ผิดผมใช้หัวเว่ยถึงสองรุ่นนะแล้วก็ข้ามมา Xiaomi แล้วก็มา Xiaomi สองรุ่นนั่นแหละครับแล้วก็มีเหตุให้ต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่ซึ่ง ถ้าใครติดตามผมมาบ้างนะครับผมก็มาสักสองอาทิตย์แล้วผมก็โพสต์ขึ้นมาแล้วว่าเอ่อระหว่าง iPhone กับ Android เนี่ยคุณคิดว่า ยังไงบ้าง นะจำหัวข้อไม่ได้เป๊ะๆแต่ประมาณว่าคุณคิดว่ามันต่างกันแค่ไหนแล้วทำไมอันนึงถึงแพงกว่าอีกอันนึงแล้วใครเลือกอันไหนที่มันถึงจะคุ้มค่ากับอีกอันนึงนะครับผมโอเคอ่ะไม่เป็นไรเราว่ากันไปเลยดีกว่าตอนนี้มีคนฟังอยู่ประมาณสิบหกคนก็โอเค <laughs> จะไปรอแบบเพจใหญ่ที่เขาแบบโอ้ยครบ หนึ่งพัน แล้วค่อยไลฟ์นี่พอดีผมไม่ต้องไลฟ์พอดีนะฮะยังไม่เคยมีคนดูครบพันนะครบร้อยนี่ก็ดีใจแล้วเพราะว่าวันนี้มีสักสามสิบก็คงจะดีแล้วแหละแต่เอาเป็นว่าเอาเป็นว่ามาดูย้อนหลังได้แล้วกันเผื่อถ้าเกิดใครสนใจเรื่องนี้ซึ่งผมคิดว่าอาจจะเป็นเรื่อง universal มากใครๆก็อยากจะรู้นะครับผมเอาเป็นว่ามุมมองของกันอ่ะโอเคย้อนไปก่อน ผมใช้ iPhone มาเนี่ย น่าจะถึงประมาณสักรุ่น สี่รุ่นห้าอะไรประมาณนี้ฮะแล้วก็สวิตช์มาเป็น Android เนี่ยเอ่อด้วยสาเหตุหลักๆ สองสาม อันนะครับผมอันดับแรกคือแต่ก่อนพอช่วงที่เราใช้โทรศัพท์สมาร์ทโฟนเนี่ยนะฮะอ่ามันก็จะมีการส่งเพลงไงคือเพื่อนส่งเพลงมาทางอีเมลนะฮะเพื่อนส่งเนื้อร้องมาทางอีเมลนะครับผมมาให้ตรวจนะครับผมหรือว่ามาส่งมางานมาทีนี้ปัญหาของ iPhone ช่วงแรกๆเลยซึ่งจริงๆตอนนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจว่ามันแก้หรือยังแต่เป็นว่าเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังแล้วกันว่าชีวิตผมเป็นยังไงนะครับผมเพียงแต่ว่าตอนนั้นที่ผมสิ่งที่ผมรำคาญมากคือว่าพอเพื่อนส่งเพลงมาปั๊บปุ๊บพอส่งมาใน Gmail ใช่ไหมปุ๊บพอจะกดฟังปุ๊บ กดฟังไม่ได้ ถ้าคุณไม่เปิด Gmail นั้นค้างไว้คือคุณต้องเปิดอีเมลนะค้างไว้แล้วคุณกดเข้าไปฟังเสร็จปุ๊บพอคุณฟังทำนองเมโลดี้สมมติเพื่อนส่งเมโลดี้หรือเพลงมาตรวจอะส่งเสร็จปุ๊บ อ่ะจะเลิกทำปุ๊บมันก็คือออกจากอีเมลนั้นไปแล้วก็ ไปทำอย่างอื่นเพราะคุณจะฟังไอเนี้ยคุณก็ต้องกลับมาไอเนี้ยมาเปิดไอเพลงเนี้ยใน Gmail ซึ่งโอ้โห ยุ่งยากนะสมมติเกิดคุณอยากฟังเพลงที่เพื่อนส่งมาที่ที่แล้วนะคุณคุณก็ต้องย้อน Gmail ไปโอ้โห ยังไงอ่ะแล้วถึงจะเปิดฟังแล้วพอคุณปุ๊บ คุณจะ ฟังเนื้อร้องอ่ะสมมติผมได้เมโลดี้สมมติได้เมโลดี้มาเฮ้ยอันนี้ชอบแล้วเสร็จปุ๊บอ่ะเพื่อนอีกคนส่งเนื้อร้องมาอีกคนเมลโอเคไปเปิดเมลนั้น มันจะร้องยังไง คือไม่สามารถจะเปิดเมโลดี้พร้อมกับ ทำนองที่เพื่อนเนื้อร้องที่เพื่อนส่งมาเพราะว่า มันอยู่คนละเมล โอ้โหตอนนั้นผมนี่แบบ โอ้โหวุ่นวายอ่ะเพราะว่าคือโอ้โหจะทำแล้วจะจะทำยังไงสวัสดีครับคุณธีรพงศ์คนนี้ก็ ลูกเป็นทั้งลูกศิษย์เป็นทั้งโหแฟนเพจตัวยงเลยนะฮะโอเคครับผมอ่ะ เสร็จปุ๊บ เราก็รู้สึกว่าโอ้โหชีวิตทำไมมันยุ่งยากอย่างนี้วะ พอไปเจอ Android ปุ๊บโหลดเพลงจากเมลเนี่ยลงมาในเครื่อง นะ โหลดเนื้อร้องโหลดเมลดี้แยกกันปุ๊บ เปิดไปพร้อมๆกันแหละ เปิดเพลงมันก็เปิดไปเปิดเนื้อก็เปิดไปโอ้โห เราก็รู้สึกว่าโอ้โหนี่ชีวิต Producer มันจะดีขึ้นเยอะเลยเพราะแค่การที่คุณสามารถโหลดเพลงจากเมลเนี่ยมาเก็บไว้ในเครื่องได้ อันนี้สำคัญเลย ใช่ไหมมันก็ไม่ไม่งั้นคุณก็ไม่ต้องมาไล่แบบโอ้โหไล่ไล่อีเมลตลอดเวลาของคนนี้แล้วมาเปิดฟังวุ่นวายอ่ะ จุดนั้นแหละผมก็เลยตัดสินใจเอาว่า เดินทางออกจาก การเป็นชาว iPhone นะครับผมเพราะปกติคือผมใช้ทั้งนั้นที่ปกติผมมาใช้เครื่อง Mac อยู่แล้วเพราะนั่นคือการที่ใช้ iPhone ในยุคก่อนนะในยุคก่อน ในยุคก่อนก็คือว่าอ่าสมมติคุณจะลงตารางนัดอะไรก็แล้วแต่คือคุณก็พิมพ์ใน Mac มันก็ไปโผล่ในโทรศัพท์โทรศัพท์มันก็ไปโผล่ใน Mac แต่พอปุ๊บอ้าวคน Android บอกโผพี่จะไปวุ่นวายหน่อยพี่ก็ใช้ตารางไอ้ไอ้ปฏิทิน Gmail เอ่ยของ Gmail ดิของ Google ดิเออ พอ Google ทุกอย่างมันซิงค์กันหมดเลยอ้าว สบายดี นะครับผมอ่ะเพราะนั้นพอนั้น ทำให้ชีวิตการใช้ iPhone ตอนนั้นเราก็ จบลง แยกย้ายกันไปเพราะด้วยเหตุผลนี้เลยอันดับหลักเลยนะครับผมแล้วก็ iPhone เนี่ยมันก็แพงกว่า เอ่อ Android อ่ะเอาเป็นว่าอย่าเราไม่ต้องลงละเอียดนะคือเอาเป็นว่า ไม่คือคุณต้องเข้าใจนะคือบางทีแบบเข้าใจแล้วว่ามันจะมีดีเทลเยอะแยะมากมายว่าบางคนก็จะบอกว่า อย่างเวลาผมถามว่า iPhone ดีกว่าเสี่ยวมี่เอ่อ Android ไหมก็จะมีคนว่า Android รุ่นสูงมันเทียบกับ iPhone รุ่นล่างก็ไม่ได้นะครับอะไรบลาๆว่าไปมันละเอียดมากแต่เอาแบบว่า โดยรวมโดยเฉลี่ยแล้วนะผมก็รู้สึกว่า Android ถูกกว่า iPhone แหละคือสมมุติสมมุตินะสมมติโอ้โห iPhone ออกมาใหม่ปุ๊บซัดไป สามหมื่นห้าพัน อย่างเงี้ยโอ้โหเราไปเจอ Android ปุ๊บ หมื่นแปดพัน แถมบางทีแบบโปรโมชั่นดีแท็กลดนู่นนั่นนี่ไปเหลือหมื่นสี่หมื่นอะไรเงี้ยเราก็โอ้โห เราประหยัดเงินไปเยอะนะก็เป็นว่า ตอนนั้น เราก็ โอเค โดดมา Android แต่ผมจำได้ว่าตอนที่ผมโดดมา Android ครั้งแรกผมน่าจะผมน่าใช้ แอล จี เพราะตอนแรกอะผมคือผมรู้สึกว่า Android มันคือ Samsung ฮะแล้วสำหรับผมอะคือผมเป็นคนชอบถ่ายรูปด้วยแล้วผมก็รู้สึกว่าโอ้โห Samsung นี่คือแต่ก่อนนะถ้าเป็นก่อนแต่ก่อนจอสมัยก่อนอือไม่คุ้นชินอะสีเขาแล้วกันเพราะนั้นพอเอารูปมาปุ๊บไม่พูดถึงการถ่ายนะพูดถึงเอารูปเสร็จปุ๊บนะเราจะแต่งเนี่ยพอจอมันเราไม่คุ้นกับจอมันเหมือนแบบคุณ mix เพลงบนมอนิเตอร์ที่คุณไม่คุ้นนะพอมาเจอโอ้โหนี่สีมันจัดไปหรือมันไม่พอดีสมมติผมเรารู้สึกว่ามันจัดไปคือผมไม่คุ้นกับสีซัมซุงพอเอารูปมาปุ๊บจะแต่งปุ๊บจะรูปอะไรก็แล้วแต่ปุ๊บเราก็แต่งให้มันจืดลงนะพอจืดลงพอไปลงคอมจริงว่ามันก็จืดจืดจืดเกินไปพวกงี้เพราะเพราะจอมันชัดอ่ะวุ่นวายตอนนั้นก็เลยคิดว่า Samsung เราก็แบบ Android Samsung มันจะดียังไงวะเนี่ยไม่ไม่ไหววะ จนกระทั่งผมเจอ แอล จี ปุ๊บ แอล จี มันเป็นโทรศัพท์รุ่นแรกที่สีอะจออะไม่ใช่รุ่นแรกแปลว่ารุ่นเป็นยี่ห้อที่ผมไปค้นพบว่าเฮ้ย แอล จี นี่มันโอ้โหสีของจออะภาพมันอะใกล้เคียง iPhone พูดง่ายๆคือมันดูธรรมชาติมากเพราะนั้นคือผมจะรู้สึกสบายตามากคือมันคนละแบบกับเฉดเอ่อ Samsung ตอนนั้นเราก็โดดไปใช้ แอล จี ถ้าผมจำไม่ผิดผมใช้สองรุ่นนะคือรุ่นหนึ่งมาปุ๊บใช้ไปประมาณสักสองปีสองปีกว่าจนมันพังอ่ะซึ่งในมุมนึงอันนี้ผมก็เออก็เพิ่งเข้าใจเหมือนกันว่าที่หลายๆคนบอกว่า iPhone เนี่ยมันคือส่วนใหญ่นะถ้าไม่ถ้าไม่ถึงกับแบบใช้แบบให้มันผิดพลาดสมบุกสมบันสู่ชีวิตจริงมันมันน่าจะอยู่ได้ถึงแบบ สามสี่ ปีนอกจากคุณแบบโอเคกลางทางคุณจะไปเปลี่ยนไม่ว่ากันนะแต่ว่าสมมติใช้มันจนแบบพังหรือแบบโอ้โหมันควรจะต้องซื้อใหม่แล้วมันคือแบบ สามสี่ ปีซึ่งในขณะที่ Android เอาพูดพูดที่ผ่านมาก็ประมาณสองปีกว่าก็เปลี่ยนแล้วก็ทุกรุ่นเนี่ยอันนี้ขอบคุณกิมเล้งนะฮะส่งแก้วมาให้ในปีใหม่ไม่ขอบคุณเลยเอ้นี่ปีใช่ปีนี้บอลแล้วนะใช่ปีนี้วะพอเขาจะส่งมาทุกทีอ่ะพอปีใหม่ส่งมาทุกทีนะครับไม่ได้มี tie-in อะไรนะแต่ถ้าใครอยาก tie-in บอกได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นโลโก้ให้ <laughs> เออเห็นบางเพจก็มีแบบไทยองค์ tie-in มีโลโก้อะไรเต็มเลยนะอยากมีเขาบ้าง <laughs> นะครับโอเคอ่ะย้อนกลับมาอ่ะโอเคก็ใช้ Android มาแบบประมาณเป็นสิบปีจนกระทั่งเมื่อประมาณเดือนที่แล้วอืมอยู่ดีเราก็คิดว่าจำเป็นแล้วนะก็คือตัวนี้สำหรับเครื่องนี้นะครับผมนี่คือเอ่อ Xiaomi สิบเอ็ดนะครับผมคือผมใช้ Xiaomi ครั้งแรกคือ Xiaomi เก้า ราคาประมาณหมื่นกลางๆนั่นแหละอย่างที่ผมบอกแล้วก็ผมผ่อนอะไรก็เดือนละพันกว่าบาทแล้วก็โอ้โหสีก็โอเคนะแล้วก็แบบทุกอย่างอะผมว่ามันโอเคหมดอะนะแล้วก็ตอนที่จะมาเปลี่ยนเป็นเป็น Xiaomi แล้วคือพอ Xiaomi เก้า เมื่อสามต้องห้าปีแล้วกันประมาณห้าปีแล้วพังปุ๊บก็ตัดสินใจอยู่ว่าเอ๊ะจะมา Xiaomi สิบเอ็ด ดีไหมนะครับผมแล้วก็ผมมีใช้ iPad อยู่แล้วใช่ไหมทีนี้พอ iPad ปุ๊บเนี่ยผมก็จะมีการคือพูดง่ายคือสิ่งที่ ตลกจะเรียกว่าตลกป่ะก็ไม่รู้แต่ว่าผมรู้สึกว่า ฟังก์ชันในการทำงานของเพจอะสมมติถึงเพจ Facebook เนี่ยที่ที่ผมคุณคุยกับคุณใน inbox เนี่ย ไอ้ฟังก์ชันของ inbox อะผมแค่รู้สึกว่า ทำไมมันใช้ใน Android โทรศัพท์ Android มันมันคล่องตัวกว่ามันวิธีการเล็ง layout โดยเฉพาะ save ฟังก์ชันของการตอบ inbox ของการคุย inbox กับกับนักเรียนอะหรือว่าการตอบงานอะ เฮ้ยทำไม Android มันง่ายกว่าวะผมเออผมใช้ใน iPad ผมก็แบบมันมีความรำคาญบางอย่างซึ่งผมก็แบบเอ๊ะไม่ไม่ work เลยแล้วเสร็จปุ๊บผมก็เลยตัดใจสุดท้ายผมก็ตัดสินใจซื้อ Xiaomi สิบเอ็ดเครื่องนี้ นะครับผมแล้วก็เมื่อสักครึ่งปีแล้ว ก็ได้ค้นพบกับคำว่า quick ไอ้ quick charging ไอ้ turbo charge อะไรไม่รู้เพื่อนแนะนำบอกเฮ้ยโหพี่ เดี๋ยวนี้เราสามารถจะแบบใช้สายอย่างดีปะไฟอย่างดีเนี่ยมันจะมันจะชาร์จไฟเร็วนะ เออปุ๊บแต่ว่าก็ต้องขอเตือนนะว่าอาจจะทำให้แบตเสื่อมเร็วขึ้นโอเคเราก็ไม่รู้เราก็เอาซัดเลยโอ้โหชอบไปแบบนี้เสียบปุ๊บพอดีสมมติสองชั่วโมงเต็มเจอ quick charging เข้าไปสามสิบนาทีเต็มโอ้ยชอบเว้ยอ้าวแต่พอว่ามันเกิดเหตุการณ์ที่เพื่อนบอกจริงคือแบตจะเสื่อมเร็วนะคือสมมติคุณใช้อยู่ ร้อยเก้าสิบแปดสิบเจ็ดสิบ หกสิบอยู่ดีสามสิบห้าคือแบบไอ้ช่วงกลางๆเนี่ยมันจะ skip อย่างเร็วเลยแล้วบางทีแบบสามสิบห้าไปสิบแปดอะไรแบบคือคือพวกนี้คือ แบตมันจะเหมือนมันมันก็ลดเหมือนจะปกตินะแต่อยู่ดีมันจะลดแบบพวบแบบไปไกลเลยแล้วบางทีแบบโอ้โหหลายครั้งก็รู้สึกเฮ้ยลำบากเลยเพราะมันจะแบบบางทีเย็นๆบางทีแบบเราไม่เราเราไม่ได้คิดว่าจะดะถ่านหมดเนี่ยยังเฮ้ยยังหกสิบเปอร์เซ็นต์อยู่เลย หันไปทำงานปุ๊บกลับมาทีโอ้ เลยอยู่ที่สามสิบหรือบางทีแบบออกไปนอกไม่ไม่ไม่สะดวกก็เลยอ่ะ ตัดสินใจแล้วว่า เอาวะต้องถอยตัวใหม่แล้วนะ โอเค ก็ ตั้งธงไปเลย ไป Xiaomi สิบสาม แน่นอนราคาประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน นะครับผมเสร็จปุ๊บเราก็มามองปุ๊บโอ้โห iPhone นี่ก็มันก็ เหมือนเดิมอะคือโอ้โหทำไมมันต้องรั้งราคาขนาดนี้วะ เราก็ไปมองเลยว่า คือ Xiaomi สิบสาม ก็คือพูดง่ายๆคือ Xiaomi สิบสาม T Pro นะครับ สิบสาม T Pro เนี่ย ก็ถือว่าเป็นแบบถ้าไม่นับไอ้ตัวใหม่ที่มันแบบออก อาร์ ที Ultimate อะไรบ้าบอที่มันแบบกล้องไลกาแพงโคตรซึ่งมันไม่รู้จะแบบมีคนซื้อหรือเปล่าหรืออาจจะมีมีแหละแต่ว่ามันคงตั้งแบบเพื่อไปเป็น benchmark อะไรบางอย่างเฉยๆไม่ได้แบบกะจะขายเลย ไอ้ตัวนี้ก็คือตัวท็อปของมันเนี่ยสเปคเรียกว่าตัวท็อปแล้วเนี่ย มันก็ราคาประมาณ หมื่นหกพัน โอ้โหแล้วพอไปเจอ iPhone ไอ้อะไรนะ Pro Max อย่างเงี้ยสิบห้ารุ่นใหม่เงี้ย สี่หมื่น กว่าโอ้โหมัน เฮ้ยมันประหยัดเงินไปแบบ สามหมื่น เกือบ สามหมื่น นะ คือโอ้โหถูกกว่าแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราต้องไปเสียเงินทำไมนะโอเคอะแต่ปุ๊บเราก็ อ่าตัดใจแล้วงั้นเดี๋ยวเราไป ซื้อ Xiaomi วันนี้เราจะวันนี้เราไปเซ็นทรัลปิ่นเกล้าไอ้เซ็นทรัลพระรามเก้าเราเดินทางปุ๊บ เราก็เซอร์เดินทางไปอ่าเช็คที่แดก ดี แท็ก ก่อนก่อนนี้ก่อนนี้ใช้ ดี แท็ก แต่ตอนนี้เปลี่ยนเป็น เอ ไอ เอส ด้วย นะเดี๋ยวอันนี้เดี๋ยวค่อยเล่าอีกคลิปหนึ่งอ่ะ เสร็จปุ๊บ อ่ะ เดินไปถึง ดี แท็ก ปุ๊บโอเคครับผมอยากจะซื้อ Xiaomi รุ่น สิบสาม Pro นะปุ๊บแล้วเราก็เหลือบไปเห็นอ่ะ iPhone แล้วก็ไปหยิบหยิบจับจับปุ๊บเอ๊ะ ปกติ iPhone อ่า มันจะต้อง สี่หมื่น ไหมครับทำไมตัวนี้มัน สามหมื่น อ๋อเอ๊ะแล้วเล่นยังไงเอ๊ะมันเป็นอย่างนี้หรือผมว่าแล้วผมก็เลยแอบคิดมันเรื่องนึงคือที่ที่คนพูดถึงบ่อยๆก็คือเรื่องไอ้เรื่อง Mac เมื่อกี้ที่ตกรุ่นนะเฮ้ย หรือเราซัด iPhone ตกรุ่นไหมเพราะตอนนี้มันสิบห้าเฮ้ยเปิดสิบสี่จะดีเราก็ถามปุ๊บเขาก็เลยก็เลยได้สองข้อมูลข้อมูลที่หนึ่งคือพี่ iPhone รุ่น Pro กับรุ่น Pro Max เนี่ยมันต่างกันคือแค่ว่ามันจะมีกล้องตัวที่สามซึ่งมันเป็นตัวเทเล อะไรทุกอย่างเนี่ย นะไซส์อ่ะเท่ากันอ๋อรู้แล้วเหตุผลหนึ่งคือผมเน้นว่าไซส์ต้องเท่าโทรศัพท์ตัวเดิม นะ เนี่ยตัวเนี้ย อ๋อดู iPhone ตัวปัจจุบัน นะ คือผมคือคือตาไม่ดีแล้วเพราะนั้นคือผมอันดับแรกคือผมแค่เน้นว่าเฮ้ยโทรศัพท์ต้องไซส์เดิมนะ <laughs> เพราะว่าตาไม่ดีจะมาให้ตัวแบบจอเล็กไม่ไหวนะ พี่ iPhone Pro Plus รุ่น Plus นะกับรุ่น Pro Max เนี่ย มันจอเท่ากันจอเกือบไม่ต่างกันเฮ้ย เหรออ่ะงั้น Plus รุ่นสิบสี่ที่ตกรุ่นแล้วมีไหม โอ้โห สิบสี่ Plus นะ แล้วก็ความจุสองร้อยห้าสิบหกนะ โอ้โหน่าซื้อมากเลยคือ สองหมื่น ต้นๆคือแบบว่าแพงกว่าไอตัว ไอตัวที่เราจะซื้อเนี่ยประมาณแค่สี่ห้าพัน ห้าหกพันสมมติว่าเฮ้ยน่าซื้อเว้ย พี่ ดีมากเลยดีทุกอย่างเลยแต่ไม่ดีอยู่สองอย่าง อย่างที่หนึ่งคือมันยังใช้ที่เสียบแบบ Lightning คือที่เสียบ iPhone เก่ามันจะเป็น Lightning แต่ปัจจุบันมันเป็น ยู เอส บี ซี แล้วโอเคคือเอาเฉลยก่อนว่าไม่ใช่เฉลยก็คือเล่าก่อนว่า เครื่องที่ใช้อยู่นี้คือสิบห้า plus นะครับผมโอเคเสร็จปุ๊บ พอมันไปเจอคำว่า Lightning ปุ๊บมันก็แอบอึ้งนิดหนึ่งเพราะมันคือแบบเฮ้ยโอ้โห เซ็งนิดหนึ่งว่ามันจะต้องมีสายใหม่ฮะแต่ถ้าเกิดใช้ U ใช้ปัจจุบันนี้มันใช้ ยู เอส บี ซี แล้วซึ่งมันจะทำให้ชีวิตมันจะคล่องไปเยอะเลย เออว่ะ งั้นเรา เอ๊ยยังไงดีแล้วข้อสองที่แย่กว่านั้นคือสิบสี่ plus นั้นที่ราคานั้นเนี่ย คือจริงแล้วหมดแล้ว <laughs> ไม่มี มันตั้งราคาไว้งั้นแหละคือ ดี แท็ก นำเสนอสิบสี่ plus ราคานี้ลดเหลือเท่านี้ปุ๊บไม่มีของ ไม่มีของเลยไม่ว่าจะสาขาไหนในกรุงเทพโถ่เอ้ย ดี แท็ก ทำไมทำกันร้ายกันงั้น เสร็จปุ๊บพี่แต่สิบห้า plus อ่ะมันแพงขึ้นไปอีกนิดนึงก็คือพูดง่ายๆคือ ผมมาคิดมาตลอดว่า iPhone รุ่นที่ผมจะใช้ได้เนี่ยรุ่นที่จอใหญ่เท่านี้มันต้อง สี่หมื่น ปรากฏพี่เอา iPhone สิบห้า plus ไหมก็คือ ซึ่งราคาประมาณ สามหมื่นห้าร้อย อ้าวเฮ้ย เริ่ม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 เอ๊ะมาแล้วอันดับสองคือพอเป็นสิบห้าปุ๊บ มันจะมีซอฟต์แวร์บางอย่างที่ทันสมัยขึ้นแต่ว่าโอเคเราไม่คิดว่าจะเราใช้หรอก แล้วมันใช้เป็น ยู เอส บี ซี เออพอมันเป็น ยู เอส บี ซี ปุ๊บ เออว่ะงั้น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 สิบสี่พาต่อพับไปแล้วแต่มันก็ต้องพับแหละเพราะของไม่ไม่มี อ่ะโอเค เอาไว้ต้องเพิ่มอีกประมาณเท่านึงเราก็เลยคิดจะยังไงดีวะแต่โอ๊ยแต่ถ้ามันแบบถ้ามันได้ใช้งาน มันคุ้มมันก็คงจะดีเราก็แบบเอ๊ะมันจะคุ้มหรือวะโอเคแล้วก็เสร็จปุ๊บ อ่ะ เดินสายที่ เอ เอส เอ้ย เอ เอส บอกเฮ้ยมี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 ของนะที่ไอ้สิบไอ้สิบห้าพัทเนี่ยคือ ดี แท็ก เนี่ยของก็ไม่มีด้วยคือจะเอาสิบห้าพัทเนี่ยก็ไม่ไม่มีของ ดี แท็ก นี่จะจะ โอเคอ่ะเดิม เอ ปุ๊บเฮ้ยพี่มีมีประมาณสองเครื่องพี่ มีอยู่สองเครื่อง อ่ะโอเคเฮ้ยสนใจมากทีนี้ทีนี้ต้องย้อนใหม่นิดหนึ่งว่า ตอน Android เนี่ยคือโหเรารู้สึกแบบอืมสบายใจมากคือแบบ เครื่องเปลี่ยนพังพังปุ๊บเราก็ซัดไปเลยคือจริงไอ้ แอล จี ยังแพงอยู่นะถึง สองหมื่น กว่าแต่พอมาเจอ Xiaomi ปุ๊บโห จัดเต็มเนี่ยคือแค่แบบ หมื่นหกพัน ประมาณ หมื่นห้าหมื่นหกพัน อ่ะโอเคเสร็จปุ๊บ แต่มันจะมีติดเริ่มจะมีติด สองสาม อย่างอันดับหนึ่งคือ อ่ะพอตอนนี้ผมแบบ อ่ะเราก็ซื้อไมค์มาเสียบนะเป็น ยู เอส บี ซี นะเสียบนี้ปุ๊บเราก็ถ่ายโอเคอันดับแรกปุ๊บถ่ายคลิปเนี่ยนะก็คือไมค์ปุ๊บเราติดตรงนี้ครับหลายๆคน ผมเคยผมเคยผมเคยลองก็ลองก็ลองที่หน้าเพจนะก็ไลฟ์หน้าเพจแล้วก็จะมีคนบอกว่าเสียงคมชัดใช้ได้บางคนก็จะบอกว่า เสียงดูแปลกๆนะอาจารย์ซึ่งไอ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 ไมค์ตัวเนี้ยนะครับผมมันก็มีอีกรุ่นหนึ่งที่คล้ายๆกันเนี่ยแต่ผมแนะนำให้เพื่อนใช้ iPhone ถ้าเป็น iPhone รุ่นสิบเอ็ดด้วยนะ ปรากฏว่าเฮ้ยทำไมเขาใช้แล้วเสียงดีกว่าของเราอะเราก็แค่คิดว่าเออหรืออาจจะไมค์คนละยี่ห้อมั้งแล้วก็สองคือเวลาเปิดเพลงผ่าน Android อะ ในเครื่องเดียวกันอะสมมติว่าไอใช้ iPhone มาเปิดบลูทูธเข้ามากับ Android เปิดบลูทูธเข้ามาเนี่ย เพลงเดียวกันสมมติ Spotify เหมือนกันพูดเฮ้ย Spotify บน Apple มันมันเสียงดีกว่า นะนี่คือเปิดแบบบลูทูธมาเลยนะไม่ได้ใช้แบบส่ง เออก็แอบมีอันนั้นแล้วก็อันดับสามคือคือจริงอ๋ออีกอย่างหนึ่งที่ผมต้องซื้อโทรศัพท์ใหม่เพราะว่า กล้องหน้าเสีย มันคือคือมัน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 ใช้ได้นะแต่ว่ามันจะเนื่องจากว่ามัน flare คือมันแบบเหมือนว่ามันฟุ้งอะพูดง่ายๆ นะครับเนี่ยคือพอพอไลฟ์ฟุ้งเนี่ยผมไม่เห็นไว้เห็นว่ามันมีเงาเงาเหลือบๆเห็นไหมข้างล่างเห็นไหมเออเพราะนั้นบางทีผมคิดไอเดียได้อย่างที่ผมบอกคือ บางทีอยากจะไลฟ์โอเคเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะออกไปนั่งร้านกาแฟหรือเดี๋ยวนั้นเกิดคิดเดี๋ยวนั้นก็ได้หรือว่าคิดตอนอาบน้ำ ไลฟ์ไม่ได้ <laughs> กล้องหน้าพัง เราก็อืม อ่ะ แต่ว่าติดอยู่สองอย่างนิดหนึ่งคือ เสียง Android มันไม่ไม่มันไม่มันใช่หรือเปล่าแล้วก็ไอ้ไมค์ที่มันไปเสียบมันก็ไม่ใส่แปลกๆว่ะเป็นอีกติ่งหนึ่งแล้วก็ ข้อด่าข้อสามเลยคือแต่ก่อนพอมันพอตอนนี้มันมี การทำ iCloud แล้วมันมีการใช้ โทรศัพท์เราเนี่ย access ไฟล์ใน Mac ได้นะครับผมก็คือผ่านตัว ตัวนี้ตัวเขาไฟล์อ่ะเดี๋ยวนะผมจะ เออแปลว่าฟังก์ชันไฟล์แล้วกัน นะ ก็คือตอนนี้ผมก็เลยสามารถ access ไฟล์ในเครื่อง Mac ผมอะ ที่อยู่ในที่ผมใส่ไว้ใน iCloud อะได้ผ่านโทรศัพท์ นะและนั่นแปลว่าอะไรฮะ ผมสามารถ กดฟังเพลงที่อยู่ใน iCloud ได้ของผมอะ ได้เลยนั่นหมายถึงว่าสมมติผมเพิ่งทำเพลงเมื่อกี้ ผมเพิ่งทำเพลงเมื่อกี้เลยแล้วผม สมมติผมทำเพลงนี้ปุ๊บแล้วผมปิดเครื่อง Mac ข้างล่างปุ๊บผมขึ้นไปนอนก่อนนอนผมเอาหูฟังมาจะมาเช็คเพลงผมฟังได้เลยจากโทรศัพท์ โดยการเข้ามาในฮาร์ดดิสก์ iCloud คือคือผมอะเอาเอาคือตอนนี้ผมทำงานบน iCloud เลยคือผม ทำเพลงทุกอย่างอะบน iCloud เพราะนั่นคือทุกครั้งที่ทำเพลงปุ๊บมันจะขึ้น iCloud ทันทีแล้วพอผมเอาโทรศัพท์ขึ้นไปนอนปุ๊บ มันไม่เหมือนก่อนนี้ที่ผมใช้ Xiaomi หรือใช้ Android ทุกชนิดก็คือผมต้องโยนเพลงเนี่ยขึ้นไป Google Drive แล้วก็ไปเปิดฟังใน Google Drive แต่อันนี้คือมันแบบดูธรรมชาติมากซึ่งหลายๆคนก็เรียกกันว่ามันคือแบบมันเป็น ecosystem ที่แบบโอ้โหมันแบบดูสะดวกสบายมากอะไรเงี้ยแล้วก็จริงๆแล้วเวลาผมใช้ iPad เนี่ย สมมติผมถ่ายรูปนะผมสามารถเอาเมมเนี่ยมา จุ๊บใส่ iPad ปุ๊บเนี่ยหรือจะบลูทูธมา แล้วมันสามารถจะทำบน แต่งรูปเรียบร้อยแล้วก็จัดการไว้ในก้อนไฟล์ของ iCloud ด้วยอ่ะคือผมรู้สึกว่า เออว่ะหรือว่ามันตรงนี้มันจะแบบทำให้ชีวิตมัน กลับมาดีเหมือนแต่ก่อนไหมมันจะเผื่อจะช่วยก็จะช่วยได้ไหมว่ามันมันคือกลายว่าโอ้โหเราอยาก access เพลงอะไรที่เราทำเนี่ย เปิดฟังเลยคือที่ผม mix ที่ผม balance หรือผมอะไรก็แล้วแต่เนี่ย เออซึ่งมันก็จะตอบโจทย์ในสิ่งที่ว่าก่อนหน้านี้เพื่อนส่งเพลงมาเนี่ย แล้วมันจะวุ่นวายหาอีเมลใช่ไหมตอนนี้เราก็แค่โหลดไอ้ demo นั้นอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเราซึ่งเราต้องโหลดอยู่แล้วนะสมมติว่าแบบ demo เพลง girl group blah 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 ปุ๊บอยู่เนี้ยเราก็แค่ ไปเปิดให้เจอไอ้แฟ้มนั้นอ่ะซึ่งอยู่ในคอมพิวเตอร์ อ้าวลองดูดิซึ่งพอลองปุ๊บ แล้วพอมันกลับมาปุ๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่า โหพอไอ้สิ่งนี้มันทำได้เนี่ย ไอ้ส่วนต่างอ่ะ มันก็คุ้มแล้วนะสำหรับผมแต่ผมบอกแล้วนะวันนี้คือที่เล่าเนี่ยไม่ได้แปลว่าจะเหมาะกับคุณทุกคนแต่แค่ผมได้เนี่ยผมรู้สึกว่า โอ้โห การที่เราเอาเพลงเนี่ย access ได้ที่โทรศัพท์ตลอดเวลาเนี่ยเฮ้ย work ว่ะสองคือการโยนไอ้ AirDrop อะไรของมันเนี่ยที่โทรศัพท์มาโยนกับ โน้ตบุ๊กเนี่ย เร็ว ถ้าสามคือพอถ่ายรูปปุ๊บมันก็จะขึ้น iPhoto ฮะมันก็จะไปขึ้น iCloud เพราะนั่นคือพอมาเปิด Mac ปุ๊บเนี่ยมันก็ดันมันอยู่ใน Mac อีก โอ้โห เรารู้สึกว่า ถ้าสำหรับผมนะในแง่ของงานนะ แค่เนี้ย โอเคเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแพงกว่า และหรือว่าผมรู้สึกว่าไอ้ส่วนต่างที่เพิ่มไปแล้วมันได้ทำงานตรงเนี้ยเฮ้ย ได้แล้วว่า สิ่งที่ตามมาโดยไม่ได้คาดคิดคือ การ ที่ผมได้มาลองใช้ กล้องในโทรศัพท์มาคือพูดง่ายๆคือ ตอนเนี้ย วันนั้นผมไม่ได้เอากล้องไปจะไปทำงานกับศิลปินคือไปทำงานถ่ายคู่ cover เลยไม่ได้เอากล้องไป คือ ก็เลยเอาวะก็ถ่ายด้วยกล้อง iPhone ไปแล้วกันปึ๊บนะแล้วก็พอดีที่ห้องอัดมีก็เอากล้อง โซนี่มาตั้งก็ถ่ายกันไปปุ๊บปุ๊บปุ๊บเสร็จปุ๊บอ่ะโอเค เสร็จปุ๊บ พอกลับเปิดเอ้ย พอถ่ายปุ๊บแล้ว iPhone สิบห้า มันมีโหมดใหม่ซึ่งมันเรียกว่า Cinematic คือปกติถ้าเกิดคุณใช้ iPhone คุณจะรู้ว่ามันจะมีไอ้หลังเบลอปลอมๆของมันเขาเรียกเบลอปลอมๆไอ้ Portrait ปรากฏว่าเอาไอ้โหมด Portrait ก็คือที่มาคำนวณให้หลังเบลอ มาใส่ในการถ่ายวิดีโอด้วยมันก็เลยเหมือนว่าพอคุณถ่ายวิดีโอปุ๊บมันก็จะเหมือนกล้องใหญ่แบบมีไม่หลังบงหลังเบลอ เฮ้ย ถามว่าในเชิงของการถ่ายภาพเนี่ยมันอาจจะแบบมีความหลอกอยู่แต่พอเป็นใช้เชิงของการทำงาน ซึ่งสิ่งนี้เราต้องการ ความสะดวกสบายและ เราต้องการถ่ายทอดเรื่องเสียงบุคลิกภาพของน้องๆออกไปหรืองานอะไรก็แล้วแต่หรือจะถ่ายแบบคลิปเบื้องหลังเนี่ย เฮ้ย มันตอบโจทย์เลย มันไม่เหมือนจริงมันไม่ได้สวยเหมือนแบบตั้งกล้องหรอกแต่กล้องใหญ่ไอ้กล้อง ดี เอส แอล อาร์ หรอกแต่ว่ามัน ใช้ได้เลยตอบโจทย์ได้เลย ผมไปวันที่สองผมไปอีกผมถือโทรศัพท์ไปเนี่ยผมถือปุ๊บ น้องที่ห้องอัด มันบอกว่า ไม่ต้องเอาโซนี่มาตั้งแล้วมั้งพี่เพราะว่า iPhone พี่อ่ะ ชัดกว่า กล้องโซนี่อีกหรือมันสะดวกอีกเพราะว่าผมก็เลยถืออย่างเงี้ย แพนไปเลยจะไปถ่ายสิ่งที่ต้องกีตาร์ไปถ่ายตรงเนี้ยปุ๊บเฮ้ย ได้หมดเลยสะดวกมากผมยังคิดด้วยซ้ำว่าโอ้โหต่อไปนี้เนี่ยผมก็พก iPhone เนี่ย ไปใช้เนี่ยโหสะดวกเลยเพราะวันก่อนเพิ่งไปขอ cover นะผมก็ถ่ายอย่างนี้เลย ถ่ายจอไปเลยจะถ่ายอะไรเงี้ยก็ว่าไป ตอบโจทย์แล้วคืออย่างที่ผมบอกคือมันจะแต่จะมีความหลอกมีอะไรแล้วแต่แต่สิ่งที่คนฟังอยากฟังก็คือเพลงเพราะๆเห็นมุมมองสวยๆชัดๆตอนแรกผมก็คิดแบบโอ้ยที่ iPhone เขาอะไรนะมันมีแบบแหม อะไรนั้นอันดับหนึ่งคืออ่ะถ่าย เอ็ม วี ของไอ้ New Jeans ซึ่งโอเคเขาไม่ได้ใช้รุ่น iPhone Plus เลยนะคือเขาดีกว่าคือพอมันใช้คือเราเริ่มรู้อีกว่าถ้ามันเป็น iPhone Pro Max เนี่ย ไฟล์ที่ได้มันมีการ setting อะไรเนี่ยโอ้โหละเอียดขึ้นมาอีกแต่มันแพงอีกหมื่นนะจริงๆคือถ้าเกิดเป็นถ้าผมเป็น ยูทูบเบอร์หรือเป็นบล็อกเกอร์ซึ่งถ่ายตัวเองทุกวันหรือใช้กล้อง iPhone ถ่ายงานทุกวันนะ โอ้โห คุ้มว่ะ แต่โอเคบางคนอาจจะบอกว่าตอนจริงก่อนหน้านี้ผมก็คุณโจ๊ก แฟนคุณส้มมารีแหละแกก็บอกว่าพี่พี่ซื้อ Android ไปเลยแล้วพี่ซื้อไอ้นั่นดีกว่า Osmo Pocket สาม แต่ผมก็ยังคิดว่าตอนนั้นก็แบบ จะไม่อยากจะพกสองอันเนี่ยเพราะว่าอันเนี้ยพกอันเดียวจบกว่าเลยคือจริงๆถ้าเกิด ถ้าเกิดคุณมีถ้าเกิดคุณไม่มีปัญหาเรื่องงบเลยนะถ้าคุณไม่มีปัญหาเรื่องงบเลย คุณซัด iPhone Pro Max ไปแล้วคุณใช้ถ้าเกิดคุณใช้ถ่ายงานทุกวันคุณเป็นบล็อกเกอร์เป็นยูทูบเบอร์ผมคุ้มคุ้มจริงพูดจริงนะครับอ่าเป็นว่าก็ สิ่งที่ได้มา แล้วรู้สึกว่าคุ้มแล้วก็คือการที่ผม access ไฟล์ในเครื่องได้ตลอดเวลา อันดับสองคือ แล้วพอมัน playback Spotify ปุ๊บอะไรพวกนี้ มันเสียงดีขึ้นจริงๆว่ะต่อให้คุณจะ playback ผ่านบลูทูธไปเปิดลำโพง ก็เสียงดีขึ้น กว่า Android จริงๆนะ อันดับสามคือได้เรื่อง การถ่าย วิดีโอแถมมาโอ้โหแค่นี้ผมรู้สึกแบบ สบายแล้วถ้าไม่ซีเรียสนะจะไม่ต้องแบกไปแล้วแล้วมันเนียนกว่าไงคือบางทีเราไปอยู่กองถ่ายแล้วบางทีเราเป็นโปรดิวเซอร์กองถ่ายโอ้โหงานไอ้นั่นก็ต้องคุมงานไอ้นี่ก็ต้องอัดเสียงยังไงว่าตั้งไมค์ยังไงพี่อันนี้เพลงแต่ตัดสินใจอยู่แล้วอยู่ดีแบบจะยกกล้องมาถ่ายโอ้โหใครแล้วแบกกล้องมันก็ยากอ่ะอันนี้ก็ถ่ายไปเลยสมมติจะถ่ายอะไรว่าไป นะครับ โอเคงั้นก็เอาว่า นี่คือประสบการณ์หมดที่ถึงจุดปัจจุบันนี้แล้วถามว่า คุ้มไหมอย่างที่ผมบอกคือถ้าเกิดถ้าเกิดคุณไม่ได้ใช้การอย่างที่ผมว่าเลยคือถึงที่คุณไม่ใช่ว่า มีเครื่อง Mac อยู่แล้วก็ใช้แล้วก็ access มันตลอดสามารถต้องการ access มันตลอดเวลาได้ด้วย iPhone อ่ะก็ไม่จำเป็นสองคือถ้าคุณไม่ได้รู้สึกว่า Android ให้เสียงที่แบบเอ้ยมันยังแบบมันไม่อิ่มมันไม่เต็มไงก็ไม่จำเป็นหรือถ้าเกิดคุณไม่รู้สึกว่าคุณแบบ อยากถ่ายงานให้มันได้สวยระดับหนึ่งโอเค ประมาณหนึ่งเลยก็ไม่จำเป็นเพราะจริงๆก็คือ Android จริงๆก็ถ่ายได้คุณจริงๆกูว่าไปหลายๆคนคุณก็จะว่าโถพี่ไป Android ก็ได้อยู่ก็เป็นยูทูบเบอร์เขาก็จะให้ Android กันเพียบเลยก็ก็ได้ <laughs> นะแต่ผมแค่แบบ หรือผมอาจจะตื่นเต้นไหมผมก็แค่ตื่นเต้นว่าเออโอเคเฮ้ยมันมันมันสวยดีแล้วก็สีเสืออะไรที่ได้มันมันมันดูธรรมชาติกว่า Android Android ยังไงก็ต้องยอมรับมันจะมีความแบบ พลาสติกพลาสติกหน่อยๆเออคือคือไลฟ์นี่ห้ามห้ามห้ามมาบ่นนะคือว่าผมเป็นความ เชื่อส่วนตัวเป็นประสบการณ์ล้วนๆห้ามมาแบบโอ้ยพี่พี่จริงพี่ต้องอย่างนั้นนี้ห้ามห้ามนะเดี๋ยวปิดคอมเมนต์ดีไหมไม่ต้องโอเคครับผมก็เป็นว่าแชร์ให้ฟังแล้วกันก็ แล้วก็สุดท้ายคือ ถ้าพอย้อนกลับไปแล้วคือเดี๋ยวเดี๋ยวต้องพิสูจน์กันว่าจริงไหมคือ iPhone ทนกว่าเพราะฉะนั้นถ้าเกิดมันทนกว่าสมมุติปกติ Android ผมสองปีครึ่งจบแต่นี่มันคือว่ามันยืดไปสามปีครึ่งไงแล้วมันทำสิ่งทั้งหมดนี้ได้ผมก็ถือว่าเฮ้ยมันก็คุ้มนี่หว่าเพียงเพียงว่าเราจ่ายเริ่มต้นอะ แพงปกติแทนที่เราจะจ่ายสองปีครึ่งเพื่อเงิน หมื่นหกพัน เราก็ไปจ่าย สามปีครึ่ง <laughs> สมมติแต่ไม่รู้จริงไหมนะเดี๋ยวถึงเวลาจะพังก่อนโอเค แล้วได้ประโยชน์เพิ่มขึ้น โอ้ยมหาศาลเลยเพราะสำหรับผมไงผมฟังเพลงเช็คได้ฟังเช็คเพลงเนี่ยมหาศาลแล้ว